สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตโครงการศรีสมานนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปลงช่องไปแล้วเนาะ โครงการตอนนี้เสร็จไปแล้วประมาณ 90% ใส่เมทัลชีทแล้วตีผนังแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสุจะพาไปดูภายในนะคะ ที่ช่างทำงานอยู่เหมือนเดิม ขนาดห้องเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 100 ตารางเมตรค่ะ มีผนังแยกเป็นผนังติดกันค่ะ แยกเป็นส่วนตัวเลย เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวโอ้พอเข้ามาอากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำภายในนะคะ กระทัดรัดน่าใช้งานมากเลย โอ้กว้างอยู่เหมือนกันนะคะ ในขนาด 100 ตารางเมตร ผนังเนี่ยจะเป็นผนังแบบ สุไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวสุไปถามคุณหมูก่อน คุณหมูคะขอถามเรื่องผนังหน่อยค่ะ ผนังตัวนี้มันอยู่ที่ขนาด 100 ตารางเมตรเนาะแต่ว่าทีนี้สุอยากจะทราบว่าผนังของเราอะค่ะ เป็นผนังประเภทไหนอะค่ะ คุณหมูให้ความรู้ตรงนี้นิดนึง
โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูพื้นที่ก่อนนะ เบื้องต้นเนี่ยผนังเนี่ยเป็นผนังแบบนวัตกรรมใหม่ เป็นผนังของบริษัทใจบุญวอนะครับ คือผนังเนี่ยทำมาจากคล้ายๆแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคอนกรีต มีโฟมนะครับ ซึ่งทำให้ทั้งการเสียงการความร้อนด้วยนะครับ ทีนี้ ลักษณะของการติดตั้งเราเป็นแผ่นเดียวจากข้างบนไปถึงข้างล่างก็จะซ้อนเป็นแผ่นๆๆแบบนี้เนาะ ถ้าลูกค้ามาแล้วต้องการที่จะทะลุเป็นห้องเดียวกัน เราสามารถ move ออกได้นะครับ move ออกได้แล้วก็ไปเก็บเอาไว้วันหนึ่งอยากจะเอามาติดตั้งใหม่ก็ติดตั้งได้นะครับ ในรูปแบบที่ ก็จะมีการล็อกข้างบนแล้วก็ล็อกข้างล่างนะครับ จริงๆของการติดตั้งแบบนี้มันแข็งแรงมากอยู่แล้วนะครับ เราใช้ปูนนะครับ ยาใส่ตามช่องตามร่องของแผ่นไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรง นี่เบาด้วย นี่ไงนี่ไงนี่คือข้อต่อมัน เนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็ต่อ มันเหมือน อิฐมวลเบาขนาดใหญ่นะครับรื้อมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็ผนังเนี่ยประกบด้วยแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ ของ SCG นะครับ
ของ SCG
ทุกอย่างเป็นของ SCG มีคุณภาพ
อ๋อซื้อมาจากไหนคะเนี่ย ซื้อจากไหนเอ่ย
ใจบุญวอแอบโฆษณาให้เพื่อนๆหน่อย
เอ้ยสนใจติดต่อได้นะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ค่ะ
โอเค
สุดท้ายแล้วสุก็ขอฝากโครงการศรีสมานนะคะ ตั้งอยู่ตรงถนนติวานนท์ปากเกร็ดค่ะ อยู่บริเวณแถวแถวแยกสวนสมเด็จนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว 90% แน่นอนว่าไม่เกินเดือนแน่นอน พร้อมใช้งานเลย ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ